สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Nissan Almera เป็นล้อตัวใหม่เลยนะครับ เป็นล้อขอบ16นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในล้อที่เป็นขอบ16หน้าเงานะครับ เป็นล้อก้านเงา ลาย 5 ก้านนะครับล้อตัวนี้ลูกค้ายังถามจนถึงปัจจุบัน นะครับ ด้วยความที่ว่าเขามีหน้าตาที่สวยงาม นะครับ เอาไปใส่แม้กระทั่งอัลเมร่าเทอร์โบเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ มาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อสภาพใหม่นะครับ มีตานิสสันอยู่ นะครับ มีตานิสสัน นะครับ แล้วก็เป็นล้อขอบ16 กว้าง 6 นิ้ว นะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ 50 นะครับออฟเซ็ต50นะครับ นะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะครับล้อตรงนี้ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักมาได้นะ ตัวนี้เป็นสเปค4รูร้อยนะครับ คุณสามารถใส่ได้กับรถนิสสัน4รูมาตรฐานได้ทุกคัน ยกเว้นนิสสันทีด้าเท่านั้น นะครับ นอกนั้นใส่ได้หมดคำถามคือทำไมใส่ทีด้าไม่ได้ เพราะว่าทีด้าเป็น4รูใหญ่นะครับ หรือ4รู114.3นะครับ มันจะเป็น4รูที่อ้าออกกว่านี้นะครับ อันนี้4รูร้อยนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ ร้านเรานะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับ ตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนร้านเราไม่มีสาขาอื่นนะ มีสาขาเดียวเท่านั้น ระวังโดนแอบอ้างนะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ